ทำอะไรเกิน เรียบร้อยหนึ่งครับ โดนครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยไปเอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง Funny Time นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทำการ combo กับดาบ Trident นะครับ หรือว่าเป็น Dragon Trident ของเรานั่นเองนะครับ อุ้ยถ้าถือแม่งโคตรเท่ หรือว่าดาบปรับใหม่นะครับ ดาบนี้ผมไม่เคยจับมาเล่นเลยนะครับ ตั้งแต่ผม cast Blox fruits มาเนี่ย มันเป็นดาบที่ค่อนข้างเอ่อไม่ถนัด <laughs> แต่วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ กับผลประตูนะครับ ก็แวมไพร์ของเรานั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดู combo ก่อนนะครับซึ่งที่ผมไปดู combo มาจากหลาย ๆ ช่องนะครับ ก็จะเป็น combo แนวนี้ครับ ผมก็จะใช้ตามนั้นเลยปึ๊บ stun แล้วก็อย่างนี้ น่าจะโดน เดี๋ยวขอใหม่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันวืด ก็แบบนี้เลย นี่ไง แตกเลย ดอกเดียว อ่าไงหลายชุด โอเค เราไปดูการล่าค่าหัวของเราเลยนะครับ ว่าเราจะเก่งเจ๋งสักแค่ไหนนะครับ ไป let's go ทำไมคนเล่นมีแค่นี้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ Blox fruits ช่วยบอกกูที เฮ้ยเขาแปลงมันเผ่าวีซี่แล้วออกมาครับ โอ้ยเฮียวิ่งโคตรเร็วเห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอคนหนึ่งนะครับ อ้าวอ้าวมาถึงเปิดเลยเหรอปึ๊บ เอาเฮียหลบไม่ได้ด้วยเอาแล้ว ตอนนี้เราโดนเซิงโอ้โหมาถึงกูเอาอย่างนี้เลย เออสักที เออ กูโดน combo สองแล้ว ดูดเลือดทีนึงก่อน เดี๋ยวขอหลบมาดูดเลือดก่อนแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวนะครับ อุ้ย แล้วหลบได้ โอ้ยจังหวะนี้ อืม skill ฮูดาว ถ้าไม่ฮูดาวนะแตกแล้วเอ้ย นั่นไงกำลังหลบเลย ครับ เราต้องแบบนี้หลบลงพื้นเลย ไปที่คาเฟ่ครับ อ้าว ไปที่คาเฟ่ไม่ได้ด้วย What เป็นอะไรนี่ ไหนไปที่คาเฟ่ใหม่ดิ โอเค ก็ได้นี่หว่า โอ้โดน โดนกดยำพื้นเลยอะครับจังหวะนี้ มาครับ ได้ combo แล้วหนึ่ง อืม แตกไปนะ กระจอกก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แม่งมีการกดแล้วลงพื้นด้วยอ่ะ โอ้ยจังหวะนี้มีคนมาครับ ไม่เป็นไรนะ เราค่อนข้างยิงไปก่อน ไอ้ skill หนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เราใช้เปลืองๆก็ได้นะ ไป นี่ป่ะ นี่ป่ะ แบบนี้ป่ะ ไปเฮ้ยโดนติดว่ะ ติดว่ะ โดนหลอกแล้วไอเวน มาดิ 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 โดนหลอกแล้ว โอ้แต่วิ่งโคตรไวเลยว่ะ วิ่งโคตรช้านะ เอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้นะ หลบได้นะ ดูด ไงครับ ไปครับไม่โดน วันนี้โดนครับโอ้โห แม่งเอ้ย โอเคไม่เป็นไรเขาตึงครับจังหวะนี้เขาหลบได้นะ โดน เรียบร้อยครับแตกไปไม่รู้ว่าโดนอะไรมั่งนะเมื่อกี้ใส่ skill ยิบยับ เป็นยังไงสอง kill มีอีกป่ะวัยรุ่น อ้าว อ้าวเอาเฮ้ย อะไรวะ เอ้ยเข้าประตูตัวเองเรียบร้อยเลย มาเด้ ไปไหนอะ อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนแล้วไง โอ้แล้วจังหวะนี้ อะไรอะไร ไอ้คนนี้ล่ะไอ้คนนี้เปิดปะ น่าจะเปิดนะครับอย่างนี้ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยโดนยับยับนี่เปิดประตูเลยครับไอ้นี่โดน skill อะไรยับยับแต่มันไม่ตายแค่นั้นเอง อุ้ยแย่ละ มาดิ ไม่โดนว่ะ โดนครับ โดนครับจังหวะนี้ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่โดนวะ เอาละคิวผิด แป๊บนึงครับ ช่วงจังหวะโต๊ะมันสั้น โอเคโอเคมามามา นี่ไง นี่ไงนี่ไงโดนไปห้าพันกว่าสอง skill แรงไหมล่ะแรงไหมล่ะ แรงเป้าแรงเป้าเฮ้ยอะไรอะไร อะไร นี่ไงล่ะโดนเต็ม โอ้โหโดนล้านครับ มาดิ ไอพ่อโยรุ ความมืดได้ผ่าฝนออกมาครับ มาไอพ่อโยรุ ขอแปลงร่างก่อนเหมือนจะโดนลุม โดนครับ เต็มเต็ม อืม มาดิ โอ้โอ้แล้วโดนลุมอ่ะทุกคน โอ้โหเอ้ยกูโดนลุม เหี้ย โดนลุมว่ะ ดูดิหนีเลยอ่ะโอ้ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้มันพลาดนิดหน่อยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยไม่ได้เล่นนานนะไป stream เกมไอ้นี่เยอะเกิน <laughs> ค่อนข้างแตก แตกอย่างไวโอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วหนีเลยกระจอกจัด อะไรอ่ะ มาดิ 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 โดนไปดิ อะไรอ่ะ เนี่ย อะไรอ่ะ แฮกเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ อ่า ดีมาก จบมาอย่างเงี้ยแหละครับ มันเอามาเอาเอาไม่ได้แน่นอน มาดิ อะไร อะไร เออ จะมาลงมาลุม ลุมหมอ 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 เอาวิธีสองคนจะมาลุมบ้า ลุมได้ไง แล้วกูเล่นเซตนี้ไม่เก่งด้วยประเด็น ไปครับ เอากันมาเลยดีกว่า สองก็สองสิ ดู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  เอาครับ ดูดิมันจะตามมาปะ ไม่ตาม ไม่ตาม โอเคครับ เซิร์ฟนี้มีคนบวกกันอยู่ด้านบนนะ ทำอะไรกันนะทำอะไรกันวัยรุ่น เอ้ยทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เรียบร้อยหนึ่งครับ อืมเกือบแตก มา ข้างๆ everyday every night อะไรวะ อ๋อ อยู่นู่น เงียบโดน โดนกู อืม ต้องเล็งดีๆครับจังหวะนี้ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย แตกมา ว้าว เรื่องจัดว่ะ เก็บสองครับ จังหวะนี้ ไปที่คาเฟ่ครับ อ่า มีคนต่อนะ มีคนต่อ ยิงไป อ่า เรียบร้อยครับ โดน อุ้ย อือหือ เอาเรื่อง แล้วไง มาดิ โดนอยู่ครับ อุ้ย เอาโดนเราครับ มาดิ อะไรหลบได้ครับ หลบได้ อะไรไม่โดน <laughs> ว่าหลบได้ มาเด้ นี่นี่นี่กับโดนครับ skill นี้ค่อนข้างไกลเลยอะ skill หนึ่งของ เอา เอามาดิ จบครับ เฮ้ยนี่มันตึงครับนี่มันเอาจัดเลย อืมกับโดนครับจังหวะนี้ โดนครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยไป โดน skill สองจับนะ skill X ของ เอ่อ Dragon Trident นะครับ แตก ค่อนข้างเกร็งอยู่เหมือนกัน เออ เริ่มเล่นเป็นแล้วว่ะ เริ่มเข้ามือว่ะ ช่วงแรกนี่ไม่ค่อยเข้ามือเลย เลยโดนอย่างเดียว เอ๊ะ เหลืองไง ใครว่าเหลืองไง เออ พี พี นี่น้องบอก พี พี ให้สอง ลองท้าดิกดูดิ ให้สอง ให้สอง เย้ ปากดีจัด อะไรวะเนี่ย I am Gojo อุ้ย I am Gojo อ่ะ มาโกโจมาสู้กันขำขำเราเราต้องท้าโกโจครับมาสู้กันอืมฮ่าไปแล้วครับ โอ้เลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองไอ้วะไอ้มาวะชึบ มาดิ มาดิโดนไปเก้าพันครับเมื่อกี้เราน่าจะวืดมา อุ้ย เราเริ่มเซียนครับจังหวะนี้ วันนี้เราเริ่มเซียน มาดิโกโจ โกโจเหรอโกโจเหรอนี่ไงโกโจแตกไปเลยเรียบร้อยโกโจข้างหัวแปดพันเก้าเฮ้ยแล้วตรงนี้โมจิ อะไร อะไรเมื่อกี้จะทำท่าอะไร <laughs> รีบหนีเลยอ่ะ เฮ้ยดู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 อะไรของมันวะ เฮ้ยออกมาไหมดิออกมาไหมดิ เฮ้ยโดนว่ะ วันนี้โดนโดนใครครับ มา โกโจเหรอ โกโจเหรอ ฟรีดิเออ โกโจเหรอมาดิมาดิดิ โดนครับ ยิงโอ้โหโดนแต่ไม่ตายว่ะ หนีเลยครับวันนี้ไม่เป็นไร ออกมา ไหนวะ นี่ไงโกโจเหรอเฮ้ยไม่แตก เอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหนีไปไหนอ๋อ โดนไหมโดนไหม โอ้ดูนี่จัดอะ ดูดิ ดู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 ตุ๊ดดูตุ๊ด โคตรตุ๊ด เล่นโคตรตุ๊ดอย่างเงี้ย เล่นโคตรตุ๊ด หนีทำไมกูตามไม่ทัน เฮ้ยอ้าวตกแมป โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่วนมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่อยากให้ผมเล่นเอ่อเสือเล่นผลเสือคู่กับเผ่ามิงนะครับเดี๋ยวรอผมทำเผ่ามิงก่อนนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย